รายงานผลการปฏิบัติงานของนายปรีชา ศรีลับขวา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนจระเข้วิทยายน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา เข้าใจบทบาทหน้าที่ของผู้บริหาร ซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญ เป็นผู้นำในการพัฒนาทุกๆด้าน จนบรรลุตามเป้าหมายของการศึกษาแต่ละด้านอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบถูกต้อง ครบถ้วน มีการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตามและการประเมินผลการใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการเผยแพร่และขยายผลในวงวิชาชีพ เป็นแบบอย่างและเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดผลและประเมินผลที่หลากหลาย นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ เป็นแบบอย่างที่ดีและสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการสร้างและเปลี่ยนแปลงการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุง มีการเผยแพร่และขยายผลในวงวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เป็นแบบอย่างที่ดีและสามารถให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ มีการศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา มีการเผยแพร่และขยายผลในวงวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นผู้นำทางวิชาการ 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สร้างการเปลี่ยนแปลงการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการนักเรียน ประชุมชี้แจงบุคลากรก่อนมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีการรายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อไป และเป็นแบบอย่างที่ดี มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการบริหารการเปลี่ยนแปลง และคิดค้นจัดทำนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการสร้างและเปลี่ยนแปลงการพัฒนาการศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน เป็นแบบอย่างที่ดีและสามารถให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยการเข้าประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน ได้รับคำสั่งแต่งตั้งจากสำนักงานศึกษาธิการภาค 12 เป็นคณะวิทยากรประจำฐานการฝึกอบรม ตามโครงการ สร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมให้ครูได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนภาค เข้าร่วมประกวดในระดับชาติ รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 ส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมโครงการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์ เพื่อพลังงานสะอาด ณ คณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต จังหวัดปทุมธานี และได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ทำให้นักเรียนได้รับการคัดเลือกจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นนักเรียนแกนนำการขับเคลื่อนการปลอดบุหรี่ในสถานศึกษา